ตัวนมมะพร้าวจะเป็นวัตถุดิบตั้งต้นว่าจะเป็นมะพร้าวปั่นมะพร้าวปั่นปังเย็นโกโก้ปั่นอะโวคาโดเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งต้นมะพร้าวที่แบบต้องเนื้อสเปคนี้ต้องลูกขนาดนี้ไม่อ่อนไม่แก่เกินไปให้มันได้แบบเนื้อนิ่มน้ำหวานพัฒนาสูตรดูวัตถุดิบปรับปรุงมาเป็นสิบปีแล้วครับรับประกันเลยครับว่าอร่อยแน่นอน <laughs> สวัสดีครับผมใหม่ครับเป็นเจ้าของร้านปี้บะป๊าวไอติมมะพร้าวกาดเมืองใหม่ครับ เมื่อสิบปีที่แล้วผมเป็นช่างมือถือมาก่อนแล้วก็ได้ไปเห็นคลิปเขาขายมะพร้าวคว้านใน YouTube เราก็เลยอยากลองว่าเราสามารถทำเหมือนเขาได้ไหมเริ่มลองเริ่มฝึกมาแล้วเราลองโพสต์ขายในเพจปรากฏว่าตอนนั้นกระแสตอบรับดีมากครับก็จากสิบลูกก็เป็นสิบห้าเป็นยี่สิบจากยี่สิบก็เป็นวันละร้อยเลยได้เลิกทำมือถือแล้วก็มาเปิดร้านมะพร้าวเต็มตัวเปิดร้านมะพร้าวมาสิบปีแล้วพัฒนาสูตรดูวัตถุดิบปรับปรุงมาเป็นสิบปีแล้วครับ ตัวนมมะพร้าวตัวนี้จะเป็นวัตถุดิบตั้งต้นของสินค้าทุกอย่างในร้านไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวปั่นมะพร้าวปั่นปังเย็นโกโก้ปั่นอะโวคาโดอะไรเงี้ยเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งต้นในการทำเมนูทุกอย่างครับซึ่งจะทำให้ง่ายถ้ามีร้านรับไปทำเนี่ยจะสามารถลดต้นทุนลดเวลาความแน่นอนของสูตรเนี่ยก็จะคงที่เพราะว่าเราผสมไว้ให้แบบเรียบร้อยหมดแล้วครับรับประกันเลยครับว่าอร่อยแน่นอน
ค่ะค่ะไอศกรีมเนี่ยก็คือทำเองหมดเลยใช่ไหม
ใช่เป็น homemade ทำเองครับเป็นไอติมมะพร้าวครับแล้วก็จะมีเนื้อผสมน้อยนึงอ่าก็จะต่างกับจากไอติมที่อื่นที่เขาใช้กะทิเป็นหลักแต่ของเราจะใช้น้ำมะพร้าวเป็นหลัก
รส ครีม homemade อย่างมีมีรสอื่น
ตอนนี้ก็จะมีที่เพิ่มขึ้นมาเพราะเรามีเจปังเป็นไอติมย่างเนยขึ้นมาเราก็เลยว่านอกจากไอติมมะพร้าวเราทำไอติมไข่แข็งแล้วเราก็ทำเป็นไอติมมัทฉะกับไอติมมะม่วงเพิ่มขึ้นมาอีกสองรสครับ เบื้องต้นเมนู signature ก็จะเป็นมะพร้าวปั่นไอติมครับเพราะไอติมเราก็ทำเองครับมะพร้าวปั่นโอริโอมะพร้าวปั่นแครกเกอร์ชีสมะพร้าวปั่นกีวีโยเกิร์ตมะพร้าวปั่นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตมะพร้าวปั่นอะโวคาโดคือทุกอย่างจะใช้เป็นนมมะพร้าวเนี่ยเป็นตัวปั่นหมดเลยเบเกอรี่ก็จะมีเค้กมะพร้าวกับพายมะพร้าวครับเนี่ยอร่อยแล้วก็จะเป็นพุดดิ้งกับวุ้นกะทิ เจ็ดโมงถึงหกโมงเย็นครับแต่ว่าอนาคตจะเพิ่มขยายเวลาอยู่เปิดทุกวันไม่มีปิดมาสิบปีแล้วครับอยู่ตรงสี่แยกวัดป่าแพ่งเลยอยู่ตรงไฟแดงเลยครับตรงข้ามกับวัดป่าแพ่ง ท้ายที่สุดนะครับคนที่รักมะพร้าวชอบกินมะพร้าวทางร้านเราคัดมะพร้าวที่ดีที่สุดในประเทศนำมาให้คนเชียงใหม่ได้ทานกันถึงที่คนที่ไม่ชอบทานมะพร้าวก็ลองมาทานได้ครับทุกอย่างเนี่ยคือเราตั้งใจทำเต็มที่เลยครับด้วยประสบการณ์สิบปีที่ผ่านมารับประกันความอร่อยทุกแก้วครับ